วันนี้นะครับผมแอดมินมังกรนะครับ จะพามาชมรถกระบะ 4 ประตูนะครับคันนี้เป็นตัวยกสูงนะครับคันนี้มาในโทนสีฟ้านะครับ ออกไปทางสีน้ำเงินนิดนึงนะครับคันนี้เป็นตัวไฮแลนเดอร์นะครับกระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ภายในตัวโคมนะครับ ด้านหลังนะครับมีอันนี้มาให้ด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยตรงนี้นะครับคันนี้เป็นตัว Z นะครับ ลูกค้าเป็นตัว Z นะครับ หากลูกค้าท่านใดมองหารถกระบะเอาไว้ใช้งานนะครับ ปีเก่าๆแต่สภาพยังดีอยู่นะครับคันนี้น่าจะประมาณปี 2014 นะครับ ลูกค้าแต่สภาพใหม่มากนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับสำหรับรถกระบะของเรานะครับ มีจัดจำหน่ายทุกรุ่นนะครับ